สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะวันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้ว ซึ่งนอกสถานที่วันนี้ถือว่าเป็นนอกสถานที่ที่พิเศษ มากๆเลยทีเดียวนะฮะ บ้านที่เรา มาในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นบ้านของเพื่อนของคุณลุงนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนท่านนี้เป็นอาจารย์นะฮะบ้านนี้ในมุมของเราเป็นแกลอรี่ส่วนตัวที่ สำคัญมาก แล้วก็สิ่งสำคัญ มากๆเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ มีอะไรที่น่าสนใจทำไมวันนี้คุณลุงต้องมาที่บ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูและพูดคุยกับเจ้าของบ้านกันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในบ้านของอาจารย์ ซึ่งเป็นเพื่อนผมแล้วนะฮะอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะฮะอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวเลยฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูดิตกนิกานะครับ เป็นอาจารย์ ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถครับ
ครับคุณผู้ชมครับจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกันมาก เนื่องจากว่าเรามาค่อนข้างจะบ่อย ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนมาเกือบ10 20กว่าปีเนาะ10กว่าปีเราจะได้เห็นทุกอย่างที่อาจารย์เก็บสะสม ซึ่งจะบอกว่าบ้านหลังนี้เก็บสะสมเนี่ยเยอะมากหลายสิ่งหลายอย่างมากซึ่งมีไฮไลท์ที่ อื่นไม่มีมาที่นี่มีแต่บังเอิญว่าที่นี่เนี่ยจะไม่เปิดให้ใครเข้ามาโดยพลการ
ใช่ครับ
เนื่องจากเป็นบ้านส่วนตัวนะฮะอาจารย์ก็จะเก็บนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะฮะที่สำคัญที่สุดนะฮะที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือ พระบรมฉายาลักษณ์นะฮะ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และ
สมเด็จพระพันปีหลวง
สมเด็จ ในรัชกาลที่ 9 นะครับต้องบอกว่า
ใช่ครับ
จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ เจอมาเนี่ยเยอะมากสะดุดแรกที่เรามาที่นี่ก็คืออาจารย์จะเป็นคนที่ อัดข่าวในพระราชสำนัก ซึ่งในรุ่นเดิมๆเนี่ยเป็นวิดีโอ
ใช่ครับ
มาโดยตลอดนะฮะกี่ปีแล้วฮะ
ต้องบอกว่าเริ่มสะสมพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
ครับ
แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่
ครับ
9 มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะครับเรียนรู้สึกจะเรียนอยู่ชั้นม.4
อ่า
นะครับประมาณปี
ครับ
2534 นะครับ
อ่า
เก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ทั้งสองพระองค์นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
พระบรมฉายาลักษณ์ พระฉายาลักษณ์ตั้งแต่ยุคช่วงที่พระองค์ท่าน
อืม
เสด็จขึ้นครองราชย์ใหม่ๆนะครับและในช่วงที่ท่านเสด็จเยี่ยมราษฎร เสด็จต่างประเทศ แล้วที่สำคัญก็คือข่าวในพระราชสำนักครับ
ครับ
ซึ่งผมเนี่ยเริ่มบันทึกเทปจากโทรทัศน์ ยุคนั้นเป็นยุคต้องเรียกว่าอนาล็อก
ครับ
แล้วบันทึกเทปโดยใช้ตลับเทปนี่แหละครับบันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ
อ่า ครับ
เป็นข่าวพระราชกรณียกิจ
อืม
นะครับ ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ทุกๆช่องนะครับในก็คือข่าวในพระราชสำนัก
ครับ อ่า
ซึ่งบันทึกเทปมาตั้งแต่ปี 2536 นะครับ
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีประมาณ 200 ม้วนครับ
ประกายของความชอบที่อยากจะสะสม อยากจะเก็บอยากจะบันทึก มันเกิดประกายจุดประกายอะไรขึ้นมาครับ
ต้องบอกว่าตอนที่เราเด็กๆเนี่ยนะครับเราคนไทยทุกๆคนเนี่ยเวลา2 ทุ่มเราก็จะชอบดูข่าวในพระราชสำนัก
ครับ
เช่นเดียวกับผมครับ ช่วงชีวิตที่เราอยู่กับครอบครัวในต่างจังหวัดประมาณ2
อืม
ทุ่มเราก็จะนั่งดูข่าวในพระราชสำนักสิ่งที่เราเห็นก็คือเราก็จะเห็นในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ 9 เนี่ย
ครับ
ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมากมายทำให้เราซึมซับแล้วก็รู้สึกว่าเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับ
อืม ครับ อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บ อะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องราวของพระองค์ท่านไว้
ครับฮะ
เราไม่มีโอกาสใกล้ชิดได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านแต่เราอยากจะเก็บอะไรไว้เป็นที่ระลึกเหมือนเราอยู่ใกล้กับพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆเริ่มเก็บจาก
ครับ
พระบรมฉายาลักษณ์รูปภาพ
ครับ
สิ่งที่มีอยู่ในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นปกหนังสือ
อืม อืม
นิตยสารวารสารต่างๆโดยเฉพาะปฏิทิน
ครับ ครับ
ซึ่งบ้านทุกบ้านเนี่ยจะมีปฏิทิน
อืม
ที่เราได้รับแจกจากธนาคารหรือห้างร้านต่างๆเราก็จะค่อยๆเก็บมาทีละใบ2ใบคือง่ายๆคือเราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านเราก่อน
ครับ อา อืม ครับ
หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเริ่ม
อืม
ตามหา
ครับ
พระบรมฉายาลักษณ์ที่เราอยากได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือเก่าสวนจตุจักรคลองถม
อืม อืม
เรียกได้ว่าที่ไหนมีพระบรมฉายาลักษณ์หรือมีหนังสือ
ครับ อืม
มีร้านหนังสือเก่าเราก็จะไปที่นั่นเพื่อไปตามหาครับ
ครับ ครับคือบางสิ่งบางอย่างก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอบางสิ่งบางอย่างก็พยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอแต่ไปเจอสิ่งอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอย่างเช่นกล่องคุกกี้ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเอ๊ะมีกล่องคุกกี้ที่มีด้านหน้าเป็น
พระบรมฉายาลักษณ์ต้องเรียกว่าเป็นกล่องคุกกี้ที่
ฮะ
มีการสกรีนเป็นพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่
ครับ ฮะ
9 ซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์องค์นี้เนี่ยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายเมื่อประมาณ 2503 ในช่วงที่ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 เสด็จเยือนต่างประเทศแล้วกล่องคุกกี้นี้นะครับก็มีนักสะสมที่ตามหากันมาเยอะมากซึ่งจริงๆแล้ว
ฮะ ครับ ครับ
ผมเห็นเพื่อนนักสะสมท่านอื่นๆมี
ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
อืม
เพื่อนนักสะสมท่านนี้เนี่ยไปเจอในเว็บไซต์เขามีการประมูล
อืม
เพื่อนนักสะสมท่านนี้ก็โทรมาบอกผมว่าอยากได้ไหม
อืม
เนื่องจากว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขาก็สะสมเหมือนกันเขาก็มี
อือฮึ
กระปุก
อืม
คุกกี้
ครับ
องค์นี้เหมือนกันเขาก็โทรมาบอกเราว่าเราอยากได้ไหมแล้วพอดีเราอยากได้เพื่อนก็เข้าไปประมูลให้
อะฮะ อืม อืม
ในที่สุดก็ได้มาเป็นเจ้าของครับ
อืม ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า สิ่งสะสมบางอย่างเนี่ยไม่บางอย่างไม่คาดคิดว่าจะมาเป็นของเราก็มา
ครับอืม
คือบางครั้งเราอยู่เฉยๆ พระบรมฉายาลักษณ์หรือสิ่งสะสมเหล่านั้นก็จะเข้ามาหาเราเอง
อืม
บางครั้งเราตามหาเราก็จะได้มาโดยที่แบบไม่คาดคิดว่าเราจะได้สิ่งนั้นมาครับ
ครับ อา คือบางสิ่งบางอย่างถ้าเราพยายามตามหาไม่เจอก็มีแต่บางครั้งเราอาจจะอยู่เฉยๆมีคนที่เห็นแล้วคิดว่าอ๋อท่านนี้ชอบเก็บสะสมบอกเราก็มี
ใช่ครับ
ก็ทำให้เราได้สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยเข้ามาอยู่กับเราค่อนข้างจะเยอะพอสมควรพูดถึงเรื่องของซีดีอาจารย์นะผมเห็นอาจารย์มีอยู่ ชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะผมติดมาด้วยต้องบอกว่าชิ้นนี้อาจารย์นะฮะชิ้นนี้ต้องบอกว่าคือถ้าดู เผินๆนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูนะครับถ้าดูเผินๆ เราก็นึกว่าเป็นตราสัญลักษณ์อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วคืออะไรฮะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วอันนี้ถ้ามองเห็นแบบนี้เนี่ยเราจะรู้กันว่าคือเป็นตราสัญลักษณ์นะครับในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ทรงเจริญพระชนมายุครบ
อืม ครับ
80 พรรษานะครับ
อืม
ซึ่งถ้าคนเห็นเนี่ยเขาจะรู้ว่าคือตราสัญลักษณ์แต่ถ้าเราเปิดเข้าไป CD เพลง
ซีดีเพลง เป็นเพลงเกี่ยวกับ
ครับเป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ฮะ ฮะ
ครับผม
คืออันนี้จะ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ตามหาเท่าไหร่
ไปเจอมายังไง
ก็คือปกติแล้วเนี่ยในทุกวันหยุดเราจะไปสวนจตุจักรหรือไปคลองถม
ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยไปเจอที่คลองถมก็คือเดินดูรูปภาพเดินดูของทั่วไปแล้วอยู่ดีๆก็ไปเจอครับ
ครับ อืมครับ อืมอ่า
แปลกอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือปฏิทิน
ครับ อ่า
ต้องบอกว่าปฏิทินน
ครับ
ี้นะครับ ทุกบ้านมีปฏิทินอยู่แล้ว
ใช่
ต้องบอกว่าปฏิทินแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะเปลี่ยนไปเนื่องจากสื่อสิ่งพิมพ์มันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
มีการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบในแต่ละยุคแต่ละสมัย
มีการเปลี่ยนไป อันนี้เนี่ยเป็นปฏิทินปี
ครับ
2520 ซึ่งผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีปฏิทินลักษณะนี้
อืม
อันนี้ก็คือไปเจอในเว็บไซต์
อืม
นะครับไปเจอในเว็บไซต์เหมือนกันที่มีคนเอามาขาย
ครับ ฮะ
ซึ่งตอนที่เขาโชว์มาครั้งแรกผมตกใจมาก
อืม
นะครับ
อืมรูดยาวก็จะเป็นปฏิทินปี 2520
ปฏิทินอันนี้เนี่ยก็จะสามารถม้วนได้
อืม
ถ้าเรามองก็จะเหมือนพระราชสารของพระมหากษัตริย์สมัยก่อนใช่ไหมครับที่ม้วน
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ครับก็เป็นพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่
อืม
9 ครับ
ครับ ที่เราได้จากจุดนี้ และเราเองสามารถนำไปถ่ายทอดกับลูกศิษย์เราอีก นะฮะผลพวงผลที่ได้มามันคืออะไร
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเห็นมาตลอดตั้งแต่เก็บสะสมมาก็คือวิวัฒนาการของสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
และวิวัฒนาการทางด้านการพิมพ์ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ในสาขาวิชาทางด้านสื่อสารมวลชนก็มีเรียนทางด้านสิ่งพิมพ์แต่มันเป็นสิ่งพิมพ์ดิจิทัล
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราศึกษาเรื่องสิ่งพิมพ์เมื่อไหร่
อืม
เราก็ต้องย้อนกลับมาดูสิ่งพิมพ์ที่เป็นกระดาษหรือเป็นอนาล็อก
ครับ อืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่า สิ่งพิมพ์เหล่านี้มันถ้าเมื่อเทียบกับในยุคดิจิทัลแล้วเนี่ยมันอาจจะดูไม่มีคุณค่าเพราะเราเก็บเป็นไฟล์ดิจิทัล
ครับ อ่า ครับ
แต่สื่อสิ่งพิมพ์เหล่านี้มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
อืม ครับ
มันมีภาพให้เห็นมันจับต้องได้
อืมครับอืม
มัน จะลงใจ
ฮะ
มันมีสิ่งที่เรา ศึกษาได้เป็นประวัติศาสตร์
ครับ
เป็นข้อมูลที่เราสามารถนำไปเรียนรู้ได้
ครับ
ถึงวิวัฒนาการทางด้านการพิมพ์รวมไปถึงสีภาพการถ่ายภาพ
ครับ อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นวิวัฒนาการ
ครับ ครับ
นอกจากการศึกษาหรือเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีด้านการพิมพ์แล้วเนี่ยก็คือเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ตัวอักษรฟอนต์การเขียนต่างๆ
ครับ อ่า
ก็ทำให้เรารู้คุณค่า
อืม ครับ
ของพระบรมฉายาลักษณ์ได้
ครับ
รวมไปถึง
อืม
ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่ ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในแต่ละยุค
ครับ ฮะ ครับ
แต่ละสมัยครับ
ซึ่งวิธีการพิมพ์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
ซึ่งใครไปเรียนเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยอาจจะต้องเข้าใจเรื่องนี้เพราะยุคปัจจุบันอย่างที่อาจารย์พูดถึงก็คือเราอาจจะเห็นในจออย่างเดียวรู้ว่ารูปลักษณ์ลักษณะเป็นอย่างไรใช้อะไรทำบ้างแต่เราไม่สามารถที่จะไปสัมผัส
ใช่ครับ
ได้เนื่องจากบางคนก็อาจจะไม่มีแล้วหรือหาไม่ได้แล้วแต่เมื่ออาจารย์เก็บไว้หนึ่งก็จะได้เป็นวิทยาทานในอนาคตโดยเฉพาะคนที่เรียนเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์
ใช่ครับ
จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าโอเคกระดาษที่ใช้ในยุคหนึ่งในพศหนึ่งเป็นอย่างไร
ใช่
สีที่ใช้วิธีการพิมพ์นะฉลองพระองค์ในช่วงเวลานั้นประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นบอกอะไรได้บ้างซึ่งโดยองค์รวมก็คือไม่ได้พูดแค่ถึงเรื่องงานสะสมของเราอย่างเดียวก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราทุกคนชอบมาบ้านอาจารย์มากเนื่องจากมาทีไรเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ
ใช่
ใหม่ในที่นี้หมายถึงว่าใหม่ใหม่ที่เราเพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชม อาจจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์บางชนิดจะเป็นหนังสือบางหนังสือที่ ปิดสำนักพิมพ์ไปแล้วก็มีนะฮะ
ใช่ครับ แต่ที่นี่คือเป็นภาพที่เราสามารถจับต้องได้
ครับ
เป็นภาพที่ ยังสามารถเก็บไว้ได้ถึงแม้เราจะ
ครับ
เทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปเราสามารถเอามาสแกนเก็บไว้
ครับ ฮะ
เราก็ยังมีต้นฉบับที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นจากสื่อสิ่งพิมพ์
อืม ครับ ฮะ
สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คือฝากถึง เยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ หรือคนทุกๆคนที่คิดจะสะส
ครับ
มอะไรก็ได้ครับ สะสมสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะครับ เพราะว่าการที่เราสะสมหรือเรามีงานอดิเรกเนี่ยจะทำให้เรา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
นะครับ ชอบอะไรรักอะไรนะครับ สะสมสิ่งนั้นแล้วก็เรียนรู้ไปกับสิ่งสิ่งนั้น เช่นเดียวกับการสะสมพระบรมฉายาลักษณ์ ถ้าคุณอยากสะสมก็สามารถเริ่มได้
ครับ
เริ่มง่ายๆเลยครับ จากสิ่งสะสมภายในบ้านของคุณ ปฏิทิน ปกหนังสือ ปกนิตยสาร ค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อย
ครับ
เราก็จะมีสิ่งสะสมมากเพิ่มมากยิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เรามีงานอดิเรกเนี่ยนอกจากเราจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็คือทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เราได้ศึกษา
ครับ
เพราะเราพอเราสะสมอะไรเราก็จะศึกษาเรื่องนั้น บางครั้งทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้ไปโดยไม่รู้ตัวได้เรื่องของประวัติศาสตร์บ้าง
อืม
ได้รับความรู้ของโลกสมัยใหม่บ้างเทคโนโลยีอะไรบ้างก็จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ให้กับนักสะสม
ครับ ครับ
ทุกๆคนครับ
นะฮะก็ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ บ้านหลังนี้ไม่ได้เปิดให้คุณผู้ชมเข้ามาชมโดยพลการ <laughs> หรือว่าอาจจะขอมาชมอาจจะไม่ได้ในอนาคตไม่แน่อาจจะมีการทำแกลเลอรี่จริงๆขึ้นมาก็ได้เนื่องจากว่าสิ่งที่อาจารย์สะสมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก ที่เราเห็นที่ผมสามารถที่จะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมนั้นก็คือแค่เป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นซึ่งมีมากกว่านี้ <laughs> แล้วก็บางชิ้นงานไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากว่าโอ้โหมันต้องไปค้นแบบ เยอะมากเนี่ยอาจจะเป็นการถ่ายทอดที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าบางครั้งเนี่ยจากการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ก็จะเป็นสิ่งใหญ่ในอนาคตอันใกล้ได้ และสิ่งเหล่านั้นก็จะบอกอะไรเราได้หลาย ๆ อย่างนะครับเรื่องของความรู้ที่จะได้มาโดยไม่ได้ตั้งใจก็ดีหรือตั้งใจก็ดี มันจะทำให้เรานั้นได้ความรู้ที่เพิ่มพูนมากขึ้นอย่างน้อยคือหนึ่งการใช้เวลาว่างอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะครับการ มีการมีส่วนร่วมของครอบครัวเข้ามาด้วย แล้วก็เรื่องจินตนาการ การเข้าใจเรื่องสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้รู้จักคุณค่าและประโยชน์กับสิ่งที่เราทำไปอ่ะวันนี้สมควรแก่เวลานะฮะขอบคุณที่ติดตามกับคลิปวันนี้นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะไปเจอใครอีกแล้วไปดูของสะสมใครอีกนั้น เดี๋ยวติดตามกันนะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับกับการที่ให้เราได้ถ่ายทอด สู่คุณผู้ฟังทาง Facebook นะครับขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ